จูพื้นจูขี้ดิน ดกหลายโอ้ย จนงากองลง กินบ่ทัน ดกหลาย
บักมังคุด ผล เนื้อมันคล้ายๆมังคุดแต่เพิ่นสิบ่มีเนื้อกินเนาะแบบรสชาตินะมันได้แต่ว่าเนื้อเพิ่นสิน้อยมาก
ดอกต้นนี้ดอกเต็มเลย จูพื้นจูขี้ดิน ดกหลายโอ้ย จนงากองลง กินบ่ทัน ดกหลาย ออกดอกหลายแล้ว ต้นที่สองเหี่ยหน่วยนะ บักท่อจ้าบักท่อ เซียนท่อนะดกดกนะ เอาไปกินเด้อผู้ใดก็ได้ มากอกน้ำจ้าในสวนเฮานี่ล่ะ ดกหลายเพิ่นกะบ่ บักทั่วออกหน่วยละเด้อเพียออกดอกออกหน่วยละจ้าสิได้กินแล้วโอ้ยออกดอกหอดยอด
บักมังคุด ผล เนื้อมันคล้ายๆมังคุดแต่เพิ่นสิบ่มีเนื้อกินเนาะแบบรสชาตินะมันได้แต่ว่าเนื้อเพิ่นสิน้อยมาก
ออกสู้งางาละหลายอันนี้ก็บิดกินแล้ว <laughs> เด็กหน่อยบิดไปกินเท่าละสองสามหน่วย มันหลายหลาย จูพื้นจูขี้ดิน ดกหลายโอ้ย จนงากองลง กินบ่ทัน ดกหลาย
รสชาติเพิ่นสิ รสชาติเพิ่นประมาณนั้นไปทำคั่วทำน้ำโกโก้ ทำโกโก้มือก็เอาไปคั่วไปปั่น ไปตำโคกนะ บดให้ละเอียดแล้วก็เอามา
จูพื้นจูขี้ดิน ดกหลายโอ้ย จนงากองลง กินบ่ทัน ดกหลาย บักทั่วออกหน่วยละเด้อเพียออกดอกออกหน่วยละจ้าสิได้กินแล้วโอ้ยออกดอกหอดยอด
ต้มน้ำกิน ทำน้ำโกโก้กินบ้านเรามีโกโก้กินเองจ้า ผลิตน้ำโกโก้ได้ บางทีหลังมันสุกมันเหลืองรสชาติเพิ่นสิ รสชาติเพิ่นประมาณนั้นไปทำคั่วทำน้ำโกโก้ ทำโกโก้มือก็เอาไปคั่วไปปั่น ไปตำโคกนะ บดให้ละเอียดแล้วก็เอามา
ออกดอกหลายแล้วจ้า เห็นดอกเพิ่นปะ ออกดอกหลายแล้วบักถั่ว ต้นถ่วมหัวหนึ่งได้นี่ ต้นถ่วมหัวได้นี่ ต้นบักกอกข่อยมันดกหลาย ออกดอกหลายแล้ว ต้นที่สองเหี่ยหน่วยนะ จูพื้นจูขี้ดิน ดกหลายโอ้ย จนงากองลง กินบ่ทัน ดกหลาย ต้นถ่วมหัวหนึ่งได้นี่ ต้นถ่วมหัวได้นี่ ต้นบักกอกข่อยมันดกหลายฮะสะอ่อนหลายผัด โพดโพ นี่ต้นน้อยๆหักเลย แล้วนี่เราจะผลไม้ในสวนเฮาต้มน้ำกิน ทำน้ำโกโก้กินบ้านเรามีโกโก้กินเองจ้า ผลิตน้ำโกโก้ได้ เบิ่งที่หลังมันสุกมันเหลือง ดอกต้นนี้ดอกเต็มเลย จูพื้นจูขี้ดิน ดกหลายโอ้ย จนงากองลง กินบ่ทัน ดกหลาย <laughs> งากองลงโอ้ยจ้ะ งาเดียว ออกสู่งางาละหลายอันนี้ก็บิดกินแล้ว <laughs> เด็กหน่อยบิดไปกินเท่าละ2-3หน่วย มันหลายหลาย สะอ่อนหลายผัด โพดโพ นี่ต้นน้อยๆจูพื้นจูขี้ดิน ดกหลายโอ้ย จนงากองลง กินบ่ทัน ดกหลาย
บักมังคุด ผล เนื้อมันคล้ายๆมังคุดแต่เพิ่นสิบ่มีเนื้อกินเนาะแบบรสชาตินะมันได้แต่ว่าเนื้อเพิ่นสิน้อยมาก
บักทั่วออกหน่วยละเด้อ ออกดอกออกหน่วยละจ้าสิได้กินแล้วโอ้ยออกดอกหอดยอด ออกดอกหลายแล้ว ต้นที่สองเหี่ยหน่วยนะ ออกดอกหลายแล้วจ้า <laughs> เห็นดอกเพิ่นปะ ออกดอกหลายแล้วบักทั่ว ออกสู่งางาละหลายอันนี้ก็บิดกินแล้ว <laughs> เด็กหน่อยบิดไปกินเท่าละ2-3หน่วย มันหลายหลาย ต้นโกโก้ยายทิพย์ก็ออกหน่วยพุ่นน่ะเหลืองสุกแล้ว เหลืองสุกแล้วสุกเต็มเลย ต้นโกโก้ เอา ดกหลายที่บ่หักเตสิบ่ได้หาแนวค้ำบ่ ต้นมะกอกน้ำเบิ่งดกคักดกเนี่ยสิบ่30-40หน่วยบ่ จนเจาะก็ใหญ่เนาะมันก็หน่วย ท่านได้ใหญ่คักนะ ดกหลายเพิ่นก็บ่ใครใหญ่คักอันนี้30-40หน่วยนะ
เลย แค่นี้เราจะผลไม้ในสวนเฮา
บักท่อจ้าบักท่อ เซียนท่อนะดกๆพุ่นนะ
เลย แค่นี้เราจะผลไม้ในสวนเฮาไปทำคั่วทำน้ำโกโก้ ทำโกโก้มือก็เอาไปคั่วไปปั่น ไปตำโคกนะ บดให้ละเอียดแล้วก็เอามา
โคนต้นเนาะ เอาไปกินเด้อผู้ใดก็ได้ มากอกน้ำจ้าในสวนเฮานี่ล่ะ ดกหลายเพิ่นกะบ่ บักทั่วออกหน่วยละเด้อ ออกดอกออกหน่วยละจ้าสิได้กินแล้วโอ้ยออกดอกหอดยอด
รสชาติเพิ่นสิ รสชาติเพิ่นประมาณอัน
ดกหลายที่บ่หักเตสิบ่ได้หาแนวคำบ่ ต้นมะกอกน้ำมึงดกคักดกเนี่ยสิบ่30-40หน่วยบ่ จนเจาะเก็บ ข้างนี้ออกดอกหลายแล้วจ้า ดอกเพิ่นออกแต่อยู่ มักท่อจ้ามักท่อ เซียนท่อนะดกๆพุ่นนะ
เลย แค่นี้เราจะผลไม้ในสวนเฮา
ต้มน้ำกิน
ทำน้ำโกโก้กินบ้านเรามีโกโก้กินเองจ้า ผลิตน้ำโกโก้ได้ บางทีหลังมันสุกมันเหลือง
ต้นถ่วมหัวนึงได้นี่ ต้นถ่วมหัวได้นี่ ต้นบักกอกข่อยมันดกหลาย ดกหลายที่บ่หักเตสิบ่ได้หาแนวคำบ่ ต้นมะกอกน้ำมึงดกคักดกเนี่ยสิบ่30-40หน่วยบ่ จนเจาะ
ไปทำคั่วทำน้ำโกโก้ ทำโกโก้มือก็เอาไปคั่วไปปั่น ไปตำโคกนะ บดให้ละเอียดแล้วก็เอามา
ซอใหญ่เนาะมันก็หน่วย ท่านได้ใหญ่คักนะ ดกหลายเพิ่นก็บ่ใครใหญ่คักอันนี้30-40หน่วยนะ เอาไปกินเด้อผู้ใดก็ได้ มากอกน้ำจ้าในสวนเฮานี่ล่ะ ดกหลายเพิ่นก็บ่จูพื้นจูขี้ดิน ดกหลายโอ้ย จนงากองลง กินบ่ทัน ดกหลาย ดอกต้นนี้ดอกเต็มเลย
ไปทำคั่วทำน้ำโกโก้ ทำโกโก้มือก็เอาไปคั่วไปปั่น ไปตำครกนะ บดให้ละเอียดแล้วก็เอามาสักเลย แค่นี้เราจะผลไม้ในสวนเฮาต้นโกโก้ยายทิพย์ก็ออกหน่วยพุ่นน่ะเหลืองสุกแล้ว เหลืองสุกแล้วสุกเต็มเลย ต้นโกโก้ เอาไปทำคั่วทำน้ำโกโก้ ทำโกโก้มือก็เอาไปคั่วไปปั่น ไปตำครกนะ บดให้ละเอียดแล้วก็เอามาไปทำคั่วทำน้ำโกโก้ ทำโกโก้มือก็เอาไปคั่วไปปั่น ไปตำครกนะ บดให้ละเอียดแล้วก็เอามาซอยใหญ่เนาะมันก็หน่วย ท่านได้ใหญ่คักนะ ดกหลายเพิ่นก็บ่ใครใหญ่คักอันนี้30-40หน่วยนะ เอาไปกินเด้อผู้ใดก็ได้ มะกอกน้ำจ้า ในสวนเฮานี่ล่ะ ดกหลายเพิ่นก็บ่
ต้นโกโก้ยายทิพย์ก็ออกหน่วยพุ่นน่ะเหลืองสุกแล้ว เหลืองสุกแล้วสุกเต็มเลย ต้นโกโก้ เอา